สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคาวบอยทุกคนด้วยนะครับผมยินดี ต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง Brian Gaming นะครับผม แล้วก็ วันนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption ภาคที่สองกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนลง mod กันเหมือนเดิมนะครับผม mod ที่เราจะมาสอนในวันนี้ก็คือ mod บทลงโทษสูงสุดนะครับผมนั่นก็คือการประหารชีวิตนะครับแขวนคอนักโทษนั่นเองนะครับผม ก็ mod นี้ก็ เป็น mod ที่ ผมดาวน์โหลดมาจากใน Nexus Mods นะครับผมแล้วก็นี่ครับ ตอนนี้เราก็ เป็น ตำรวจนะครับผมในเมืองเซนต์เดนิสกันนะครับผม ก็ดูชุดครับแหม <laughs> ดูแปลกตานะครับผมจอห์นตำรวจนะครับนี่ครับนี่คือลานประหารนะครับผมของนักโทษนะครับผม mod ตัวนี้ ก็จะเป็นการนี่ครับ นำเชือกนะครับผมมัดตัวคนร้ายแล้วก็ นำมา ใส่ไปที่แท่นประหารตรงนี้แล้วก็ ทำการ ประหารชีวิตนะครับผม ตอนนี้ก็
Hello? All right, officer.
ดูครับผมนายตำรวจ สามสี่ ท่านมายืนคุมอยู่ตรงนี้นะครับผม
Hello?
ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับผม
Hello?
วิธีการใช้งานของมันนี้ก็คือ
Hello. Hey.
อ่ะ เพื่อนๆจะจับคนไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
Move, you long-streaking piss.
คนเดินเท้าไม่ว่าจะเป็นโจรหรือใคร ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
Hey, watch it.
ให้เพื่อนๆนะครับผมนำเชือกขึ้นมา
Hello there. Hello there.
อ่าจากนั้นก็ มัดตัวคนร้ายนะครับผม
What are you doing?
อ่าที่มันบั๊กก็เพราะว่าผมจับตัวเขามาที่ลานประหารนะครับผม
Come on, cut me loose.
ถ้าจับมัดที่อื่นก็จะไม่บั๊กนะครับผม
Come on.
จากนั้นก็กดยกเขาขึ้นมาครับผม อ่าจากนั้นก็ มาที่แท่นประหารตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตัว V ค้างไว้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ ใกล้ได้เวลา แล้วนะครับผมดูครับผม อ่าตำรวจ สามสี่ ท่านนี้ก็คือผมทำขึ้นมานะครับผมเพื่อให้ดู ลานประหารมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผม ปกติแล้วตำรวจจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับผม
Hey, officer.
ตอนนี้ก็เริ่มจะ ได้เวลามาแล้วนะครับผม มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตัว R ค้างไว้นะครับผม กดตัว R ค้างไว้
จอห์นก็จะทำการประหารชีวิตนะครับ
อ่าก็นี่ครับ ม็อดตัวนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ยาวนะครับผม
Hello? Officer?
อ่าใคร ที่สนใจม็อดตำรวจนะครับผมก็ในช่องผมมีสอนลงด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ
Hey there. Hello there.
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ยาวนะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod นี้นะครับผมไว้ใต้ description นะครับผมกดดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม กดดาวน์โหลดตรงนี้มาเลยนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆกดดาวน์โหลดมามันจะได้ไฟล์นี้นะครับผม กดเปิดโฟลเดอร์เกมของเพื่อนๆขึ้นมานะครับผม ขวามือคือโฟลเดอร์เกมซ้ายมือคือตัว mod ที่เราจะลงนะครับผม ใครที่ยังไม่ลง mod พื้นฐานเหมือนเดิมนะครับผม ก็ ทำการลง mod พื้นฐานให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับผมใครที่ลงแล้วก็ ลงตัว mod ได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ลง mod พื้นฐานนะครับผมผมจะ ทิ้งลิงก์ mod พื้นฐานที่ผม รวมไว้เป็นไฟล์เดียวนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ กดดับเบิลคลิกเข้ามา mod พื้นฐานก๊อปทั้งหมดใส่ในโฟลเดอร์เกมแค่นั้นนะครับผมจบเลยนะครับผม จากนั้นมาดูตัว mod ของเรานะครับผม mod ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้ามา ใครที่ไม่ดับเบิลคลิกก็จะแตกไฟล์ก็ได้นะครับผมใช้ตัวเดียวคือตัวนี้ ลากใส่ในโฟลเดอร์เกมจบ แค่นี้นะครับผม ก็จะสามารถใช้ mod ตัวนี้ได้แล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมว่าเราจะมาสอนลง mod อะไรนะครับผมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ